ฮัลโหล สวัสดีครับ นี่ Too Faster นะครับผม ตอนนี้ผมอยู่กับเต้ Xenfire ใน
ใช่แล้วครับ
Minecraft เวอร์ชัน1.13
<laughs>
นั่นเอง
มันรู้สึกว่ามีอะไรแปลกตาครับอยู่ข้างหลังพี่ทูนี่เอง
มันคือเต่า
ใช่มันคือเต่า
มันคือโอ้ย อย่าไปตีน้องเต่านะสงสาร
<laughs>
เต่าเนี่ยเทพมากเลยนะ รู้เปล่า
ครับมันทำอะไรได้วะครับ
มันสามารถไอ้นี่ได้ด้วย มันสามารถวางไข่ได้ด้วยแต่ว่าเราต้องให้ของบางอย่างกับมัน
<laughs> ไข่ด้วย
ของบางอย่างอันนั้นอยู่ที่ไหนแป๊บนึงนะ
อืม ต้องให้อีหยังวะครับ
ของบางอย่างอันนั้นอยู่นี่ นี่
หืม
ลองดู
อันนี้คือ
ให้อาหารมันสองตัว
สาหร่ายใช่ไหมอันนี้เป็นหญ้าโอ้
เฮ้ย
ป้าบ
นั่นแหละ
แล้วมันก็
แล้วมันก็จะปั๊มปั๊มปูเดเดกัน
จะมีลูก <laughs> เนี่ยแล้วก็
มันเดินช้ามากเลยเต่า
เรียบร้อย ในลูกมันวะครับ
นี่นี่นี่
หรือมันจะออกเป็นไข่
เดี๋ยวรอดูแป๊บ คือมันเป็นสัตว์ที่สามารถวางไข่ได้เต่า มันเหมือนของ มันเหมือนในเกม
แน่
มันเหมือนในชีวิตจริงเลย รอแป๊บมันจะวางไข่
จัดไป ไอ้ที่เห็นภาพกากๆนี่ก็คือเราแบบอยู่ในวัน
ไหนวะ
April Fool Day ใช่ไหมครับพี่ทู
<laughs> ใช่ ไอ้ texture แบบนี้มันไม่ใช่ 1.13 นะ มันเป็นวัน April Fool Day นี่ไง
<laughs>
ไข่
โอ้โหน่ากินจริงๆเลย
ไข่เต่า ไข่เต่า แต่อย่าไปเดินเหยียบบน ลองไปเดินเหยียบดิลองเดินเหยียบดู
อ๋อเหยียบไม่ได้ด้วย
ลองเดินเหยียบ
เหยียบแม่งเลย นี่โอ้แตก
ใช่ มันจะแตกได้ มันจะไม่มีสิทธิ์กลายเป็น
<laughs> ไม่
ไม่มีสิทธิ์กลายเป็นลูกเต่า น่าเสียดาย เหลือลองใส่ชุดเกราะกันดีกว่า
<laughs> มีเกาะให้ด้วยนะครับปรับปรับปรับ
เห็นอะไรแปลกๆไหม ไอ้หมวกสีเขียวเห็นป่ะ
ใช่ใช่หมวกเหมือนกระดองเต่าเลยใช่ไหม
ใช่ มันได้มาจาก
<laughs>
จริงๆไม่ได้มาจากการฆ่าเต่านะ ฆ่าเต่ามันไม่ได้กระดองเต่า ได้อย่างอื่นแทน
แล้วค่าเต่าได้อะไรวะครับ
ก็จะได้เป็นสาหร่ายทะเล
<laughs> นี่ไงละหนึ่งดอกเลย
เออ
นี่ครับ เออแล้วพี่ทูให้นี่ผมมาด้วยนะฮะมันคือที่โยนแล้วแบบที่โยนก็จะแบบเด้งกลับมาให้เราเวลาเราโยนแล้ว
นั่นแหละ เดี๋ยวก่อนนะ ถ้าเกิดว่าให้เป็นแบบธรรมดาเนี่ย
ใช่ไหม
เดี๋ยวพี่เอาอันธรรมดาให้ นี่ ถ้าอันธรรมดามันจะเป็นอย่างนี้ มันจะมีแค่นี้ ลองปาอันธรรมดาเทียบกับอันไม่ธรรมดาดู
ปลาอันธรรมดา ป้าบ เอ้ยทำไมมันแรงจังวะพี่ทูนัดเดียวตายอ๋อเราก็ต้องเดินเก็บ
เดินไปเก็บ ใช่
ฮะอัน
อันธรรมดา จริงๆเต่าตัวนั้นมันโดนตีมาแล้วไง
อ๋อโดนตีมาแล้ว <laughs> ตีเองอี
เออ คือต้องดูอ่ะ อันที่พี่ให้อันแรกอ่ะ มันมี enchant เพียบเลย มันมี enchant ไออันที่ปาแล้วมันกลับมาหาเราคืออันที่เขียนว่าตัว
โอ้ โอ้
L อ่ะ loyalty อ่ะ ปาลองปาไปไกลเลยก็ได้ปาไปไกลสุดลูกหูลูกตาเลย
อ๋อตัว L เดี๋ยวก็เสื่อมเลย เปล่า
โอ้ยแล้วปาใส่พี่ทำไม
นี่ผมปาแล้ว
นี่ไง
โอ้โอ้ยมีเชือกโอ้โห
นี่เห็นเปล่าเห็นกลับมาด้วยโคตรจะเท่
ใช่ใช่
แล้วแกลองกด F5 ดูดิลองกด F5 แล้วลองกดวิ่งใต้น้ำดู
กด F5 วิ่งใต้น้ำ
ใช่ เห็นว่ามันจะกลายเป็นแบบว่ายน้ำ
อ่าวิ่ง ว่ายน้ำใช่ครับ
ไม่ใช่แบบ เดินแนวตั้งเหมือนเดิมละ
อ๋อโอเคโอเค จัดว่าเด็ดเลย
เห็นไหมถ้าเกิดว่าพี่ไม่กดวิ่งมันจะเป็นอย่างนี้เต้เห็นป่ะด้านหลัง มันก็เป็นอย่างนี้แต่ถ้าเกิดพี่กดวิ่งปุ๊บมันอย่างนี้
อ่า ครับ อ๋อนี่ผมก็เป็นด้วยแล้วเฮ้เดี๋ยวขอไปหายใจแป๊บ
กินยา water breathing ดีกว่า
กินยา พี่ถูให้มาแล้วครับจัดไป
โอเค
เฮ้ยขวดลอยน้ำวัด
let's go ใช่มันเป็นระบบใหม่ถ้าเกิดว่าไอเทมมันตกใต้น้ำเนี่ย
ทิ้งขวด
มันจะลอยขึ้นมาเราดูแป๊บนึงนะ เนี่ย
หรือว่าขวดนี้มันมีน้ำครับ
ค่อยๆลอยขึ้นเห็นเปล่า ค่อยๆลอยขึ้น
อ๋อ อ๋อเฮ้ยตัวอะไรเนี่ยพี่ถูฆ่ามันฆ่ามัน
อุ้ย นั่นมันศัตรูนี่นะ
ฆ่ามัน กูฆ่าแม่งเลยนี่นี่เออเออโอ้โอ้โอ้ฟากฟากฟาก
นี่ เรียบร้อย ยินดีด้วยคุณได้เจอศัตรูตัวใหม่บนโลกนี้แล้ว
เฮ้อุ้ยอันนี้อะไรวะพี่ทู
ตัวนี้
เรือจมน้ำนะครับอันนี้นี่เฮ้ย
ใช่อันนั้นคือเรือจมน้ำ
โอ้
และนี่คือ monster ใต้น้ำซอมบี้ใต้น้ำ
ซอมบี้ อ๋อ โอ้โคตรอันตราย
นี่ เต้
ครับผม
เห็นข้างในป่ะมันมีกล่องอยู่
อืม ตรงใดวะเฮ้ยกล้องเปิดเปิดเลยผมโดของอยู่แล้วครับ
น่าจะขึ้นอยู่ เปิดได้แล้วป่ะ
นี่ผมเปิดเปิดได้แล้วครับเป็นอะไรเอ่ยเป็นขนแล้วก็กระดาษโง่ๆเฮ้ยมันเป็นแผนที่
มันมี map ด้วยเห็นเปล่า
อ๋อ
มันจะมี treasure map อันนั้นจะเป็น
ใช่เป็น แมป
treasure map
เฮ้เยี่ยมเลย
เห็นป่ะ
ครับเห็นละ
มันจะนำทางไปหาขุมสมบัติเต้
ขุมทรัพย์ นี่
จะว่าไปเต้ไม่เห็นใช่ไหมเนี่ย
ผมจะฆ่าปลา
นี่คือปลาแซลมอน
โอ้แซลมอนด้วยโอ้ยเป็นกินฉันว่า
ไม่ใช่อันนี้ ปลาคอส
อ๋อ
อันนี้คือปลา มันมาแทน fish ปกติอ่ะ
ผมนี่เอานี้จิ้มเลย อ๋อ
มันมาแทน fish ปกติอ่ะ โดยมันชื่อว่า cod เป็นปลาของฝรั่ง
ผม อืม มันกินได้ไหมครับ
อ่ะฮะ
นี่ผมจับยัดเข้าปากเลย
กินได้กินได้แล้วก็สามารถเอามาเผาเป็นปลาสุกได้
อ๋อ
อะไรอย่างนี้
จัดไปโหดูนั่นสิของแบบลอยขึ้นเต็มเลย
ใช่เพราะเราฆ่าปลาฆ่าอะไร
<laughs> เอาของพี่ทูมาดูหน่อย ฮะก็บอเห็นไหม
แล้วส่งมาให้พี่หน่อยดิอ้าวโอ้โหอยู่นู่น
อ่า
นี่ไงก็เห็นแล้วเนี่ย
ฮะ เป็นยังไงวะเออถ้าใครอยากรู้ว่าไปดูของพี่ทูแล้วกันนะครับ
คำทำไมมันไม่ขึ้นที่เต้ล่ะ
<laughs> ผมไม่เห็นเลยผมเห็นแต่จุดสีขาวแล้วก็สีส้มๆเป็นแผนที่นะครับ
มันน่าจะเห็นเหมือนกันนะ สีส้มแล้วมีจุดสีขาวจุดสีขาวใหญ่ขึ้นยัง หรือจุดสีขาวกลายร่างยังมันมีกากบาทสีแดงปะ
ไม่ครับเป็นสีขาวๆอย่างเดียว
กำ
แผนที่ไม่ขยับเลย
โอเค จริงๆคือ mark ของตำแหน่ง สมบัติมันอยู่ตรงเนี้ย
อ๋อตรงนี้เลย
เราต้องขุดหากัน
<laughs> จัดไป เสร็จผมแน่นอน มันอยู่ใต้ดินเลยครับ
น่าจะอยู่แถวๆเนี้ย ใช่ต้องสุ่มหา
มีระเบิดไหมครับ
ไว้ หายใจไม่ออก ระเบิดใต้น้ำไม่ได้นะสิทำไง
<laughs> นี่เราบนบกเลยครับพี่ทู
เดี๋ยว
<laughs> นี่
อะไรวะ นี่
เดี๋ยวผมทุบ
เอา อันนี้
ผมทุบ
อันนี้
โอ้
นี่
นี่นี่นี่ที่ขุด
แล้วก็
ใช่ใช่ใช่จัดว่าเด็ดครับจัดว่าเด็ด
ต้องอยู่แถวๆนี้สิ
นั่นไงกองผมเห็นกองแล้ว
นี่ไง นี่ไง
เฮ้ยใครเอามาซ่อนไว้นี่
ลองเปิดเข้ามาปุ๊บก็จะมีสมบัติ
เฮ้ยอยากเปิดด้วยโอ้โอ้เพชร
มีปลา
โอ้มีเพชรด้วย
มีเพชรมีเหล็กมีทอง
ปัดโธ
นั่นไง สุดยอด
เสร็จผมโดให้หมด <laughs> โอ้ achievement ขึ้นด้วย
แอคควายมี
นี่
diamond ด้วยเท่ไปเลย
เยี่ยมเลยครับ นี่ไงเรือ โอ้
นี่แหละก็จะเป็นซากเรือแล้วก็มีสมบัติในเรือ้ด้วย
กล่อง โอ
และซากเรือนี้ก็จะอยู่แถวๆนี้เยอะแยะมากมาย
โอ้ จัดว่าเด็ดครับจัดว่าเด็ดเลย ผมขึ้นบ่เป็นครับผมพังเรือแม่งเลยเดี๋ยวนะ
ครับ
<laughs> นี่ขุดขุดขึ้นมาได้แล้ว
นั่น แหละ โอ้ นี่ตัวนี้ไม่เหมือนตัวเมื่อกี้
ฮะ ตรงไหนวะครับ
ทีนี้ลองลงมาในน้ำอีกรอบเตะ
ลงไปแล้ว
อัปเดตอันนี้มันจะเกี่ยวกับทะเลหมดเลยเกี่ยวกับใต้น้ำใต้ทะเลหมดเลย
อ๋อ แบบว่าข้างบนน้ำไม่มีอะไรเลยนะครับ
นี่ ข้างบนน้ำไม่ค่อยมีอะไรอัปเดตใหม่ๆ
อืมนี่ก็เป็นสาหร่าย
แต่มันก็มีเหมือนกัน เดี๋ยวต้องรอดูอีกทีหนึ่ง
สาหร่ายนี่ครับผมดูในคลิปพี่ทูนะฮะ
ไม่รู้ว่า จะเจอในวันนี้ไหม
นี่คือสาหร่าย
สาหร่าย
สาหร่ายยังกินไม่ได้ใช่ไหมครับต้องเอาไปทำให้มันสุกก่อนเอาไปทำให้มันสุกใช่ไหม
มันจะมีหญ้าทะเลกับสาหร่ายทะเล ใช่แล้วถึงจะกินได้
อ่า
และพวกนี้กินได้เร็วกว่าปกติด้วยรู้เปล่ามันจะยังไม่ลด
สาหร่ายถ้าไม่สาหร่ายเป็นสีดำอะครับเนี่ย
เพราะสาหร่ายมีสีดำ
<laughs>
ถามยากจัง
เอ้ยหรือว่าในเซเว่นก็เป็นสีดำอะครับใช่ปะ
ใช่ในเซเว่นก็เป็นสีดำไงเขาลอกเลียนแบบเซเว่นมา
อ๋อ อ่า <laughs> อ๋อเผาก็เป็นสีดำครับสีของถ่านใช่ไหม <laughs>
นี่
เนี่ยผมลองกินได้แล้ว
เห็นป่ะมันเร็วขึ้นดำดิ่งลงไปเลย
แวบ
เราจะเปลี่ยน game mode ของทุกคนกลับไปเป็น Survival Mode
โอเคเฮ้ยมีปลาปักกระเป้าด้วยฆ่าแม่งเลยปรับ ได้อะไรอู้ปลาปักเป้าเอ้ยปลาปักเป้าหาง่ายขึ้นแล้วนะผมว่า
ใช่
โอ้แล้วก็อ๋อ
โอเค
มันจะอยู่ตรง
ระวังอย่าเข้าไปใกล้ปลาปักเป้ามาก
อ๋อมันกัดนะครับ
มันทำให้เราติดพิษได้ด้วย
อ๋อ โอเค โอ้ซอมบี้มาแต่ใดวะนี่
มาอีกแล้วซอมบี้
เราจะหาได้ที่ไหนวะครับ
เฮ้ย ปลาไม่โดน โอเค
เฮ้ยข้างล่างนี้มันเหมือนแบบ
ไม่ต้องมองซอมบี้นะ
นะ ดูข้างล่างนั่นสิครับ
โอ้โหมันไอพวกนี้มันปลาด้วยว่ะ
โอ้มีฟองอากาศด้วย
โอ้ยแย่ละมันปลา
เฮ้ยพี่ทูมันดูดผมลงไปอ่ะพี่ทูมันดูดผม เฮ้ยมันดูดได้ด้วยเหรอวะ
ฟองอากาศแบบพิเศษ มันเป็นกับดักอย่างหนึ่งที่เพิ่มเข้ามาใหม่
อ๋อมันดูดเราลงไปด้านล่างครับ
มันจะดูดแกลงไปใช่นี่คือปลานิโม่
ฆ่าแม่งเลยครับ
ทั้งหลายแหล่
นี่ <laughs> ฆ่าแม่งเลย <laughs> เฮ้ยนี่โอ้
เต้ตีหมดเลยเว้ย
สวยงามสวยงาม
นี่คือปลานิโม่ทั้งหลาย
ใช่แล้ว
แล้วก็ระวังให้ดีด้วยมันจะมีปลาปักเป้าอยู่
แต่ผมคิดว่ามันดูดไม่ค่อยแรงสักเท่าไหร่เอ้ย
ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา
ผมได้แล้ว
อยู่ไหนเนี่ยโอเค
นี่ผมจะวิ่งไปหาปลาปลากระเป้าแล้วครับตอนนี้เฮ้ยมันไม่ทำอะไรผมเลยว่ะ
เห็นป่ะมันจะเป็นตัวเล็กๆก่อนตอนแรกพอเข้าไปใกล้ปุ๊บ
อ่า เออเต็มหน้า
มันจะพอง
โอ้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 ติดพิษ โอ้ต้องเข้าโรงพยาบาลแล้วครับจังหวะนี้
ทำไมมันไม่ทำอะไรพี่วะ โอ้โดนละโดนละ ฝนตกแบบฟ้าคะนองฟ้าผ่า
แล้วฟ้าจะผ่ามาที่เรา
ไม่
เจ๊
ฟ้ามันเจ๋งกว่านั้นเต้
ฮะยังไง
เต้ลองดูเต้ลองเอา
จงมอบฟ้าผ่ามาให้กับข้า คลิกคลิก
เราจะกลายเป็น ทอทันที
คลิกตรงไหนนะ
เต้ลองดูนะ เต้ลองปา
ปลาขึ้นฟ้า
ไปหาตัวอะไรก็ได้สักตัวหนึ่ง
<laughs>
ไม่มีเว้ย
นี่
มันเลยปาหากูเลย
อ๋อ โอ้
อันนี้คือผลของเอฟเฟกต์ของ
ผ่าเลย
สามง่ามแบบ Enchant
อ๋อ
มันจะมี Enchant ที่ Channeling อยู่อันหนึ่ง
ไอ้ถ้างั้นเราก็ทำชาร์จ
นี่
creeper ได้แบบสบายๆเลยใช่ไหมครับพี่ทูครับ
ถูกต้อง
<laughs>
เต้สุดยอดมากเลย
แม่นแล้ว ทีนี้ก็ไม่ต้องไปตามหาแบบนะเป็นชาติกว่าจะเจออะไรแบบนี้
ใช่
จัดไป
โอเค
แล้วไอ้ enchant สายฟ้านี่แบบหาได้ที่ไหนวะครับ
ทีนี้มันยังมี monster ตัวใหม่
โอ้ มึงผ่ากูเลยนี่
มันมี monster ตัวใหม่อีกตัวหนึ่งเต้ ตัวนี้มันพิเศษนิดนึงเพราะมันไม่สามารถหาได้ตามปกติ
อ๋อ
มันจะเกิดขึ้นเองก็ต่อเมื่อ เราอะไรนะ มันจะเกิดขึ้นต่อเมื่อเรา นอน ไม่นอนนานเกิน3 วัน
อ๋อ จัดไป
เดี๋ยวพี่จะเรียกมันมาให้ดู
โอเคเดี๋ยวผมขอแบบปลาใส่ creeper ก่อนนะว่าจะเป็นสายฟ้าไหม
ซัมมอน
โอ้หรือมันตายวะแรงไปไหมอันนี้
มันตายเลยทีเดียว
<laughs> แรงเกิน เออเฮ้ย
โอ้ย
ตัวอะไรบินได้ด้วยมะ
เห็นอะไรเปล่า
มันมาจากนรกนี่เราต้องไปฆ่ามัน
เดี๋ยวข้ามไปฝั่งนู้นแป๊บ
เออโอ้โหตกมาเจ็บเหมือนกันนะ
ฮึบ โอ้ เห็นเปล่า
เออฆ่าแม่งเลยฆ่าแม่งเลยนี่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 
มันมาแล้วเต้
บวกก็ได้หนูเฮ้ยมันตัวอะไรวะครับมันฮีโร่บายส่งมันมาเหรอครับ
มันยิ่งกว่าฮีโร่บาย แป๊บนะ
<laughs> เฮ้ยนี่นี่นี่มันจะใส่หน้าพี่ทูเมื่อกี้ครับผมฆ่ามันให้
แล้วเออ ตัวนี้มีชื่อว่าแฟนทอม เป็นปีศาจแห่งค่ำคืน
อ๋อ
มันจะมาโจมตีคนที่ไม่ได้นอนนานเกินกว่า3ชั่วโมง
อืมนี่ไงมันฆ่าพี่ทู
เอ้ย เกินกว่า3วัน
<laughs> อ๋อแต่ถ้าคนที่นอนมันก็ไม่ฆ่าใช่ไหมครับ
ใช่ ถ้าเกิดว่าเรานอนมันจะไม่ทำอะไรเรา
อ๋อ คล้ายๆกับบังคับให้เด็กนอนอะไรแบบนี้
เอาเดี๋ยวก่อนหรือว่ามันบั๊ก
อ๋อ มันบักครับคิดว่า
บั๊กเปล่าวะ
ใช่ครับสองอันเลย
บั๊กมันวนรอบตัวแกเนี่ยลองกด F5 ดูดิ
<laughs> ใช่ใช่ผมเห็นแล้วครับนี่ แมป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 
เอาอาหารไปละ
เฮ้ยถ้างั้นผมก็ทำชาร์จ creeper ไม่ได้แล้วเดี๋ยวครับพี่ทูถ้ามันแรงเกินอะไรแบบนี้
แล้วก็เอาอันนี้ไป แล้วเดี๋ยวพี่จะเรียก อ๋อมันไม่ได้แรงขนาดนั้นหรอกมันก็พอได้อยู่
มันแรงเกินนี่
นี่แฟนทอมปึ๊บ
ใส่วัว เฮ้ยแต่วัวก็ไม่ตายนะ
ปึ้งเรียกขึ้นมาอีกสัก 2-3 ตัว
โอ้โหโอ้โหเต็มเต็มเต็ม
มันจะเกิดทีเดียว 2-3 ตัวแล้วก็จะบินไปบินมาอย่างนี้
เต็มเต็มผมใส่ไม่ยั้งผมใส่ไม่ยั้ง ตายตายไปซะไอ้หนูเอาตายแล้วได้หนังวัวด้วยครับ
ใช่มัน drop แต่หนังวัว แล้วก็ ตีมัน
นี่นี่ใส่ใส่
แต่พอตีปุ๊บมันก็จะหนีขึ้นไปอุ้ยตัวหลังตอดเฉย
ไอ้หนูจะไปไหนบางครั้งผมปาฉมวกแล้วผมก็ลอยไปตามมันแต่บางครั้งผมแบบ
โอเค
ปาแล้วก็ไม่ลอยไปตามมัน คือผมบอกเข้าใจ
ทำไมถึงลอยไปตามรู้ป่ะเพราะเมื่อกี้มันฝนตก
อ๋อ
ตราบใดที่เราตัวเปียกเราจะบินตามฉมวกไปไม่ว่าจะอยู่ใต้น้ำหรืออยู่บนบก
อ๋อ อ๋อว่าแล้วในน้ำผมก็เลยนะ อู้
เดี๋ยวพี่จะลองเสกไอตัว creeper มานะ
ได้ครับจัดมาเลย
เดี๋ยวแกลองปาไปดูว่า โอเค มันจะเกิดอะไรขึ้น
อยู่ไหนวะ
อ่ะนะหนึ่งตัวมา
อ่ะปั๊บไม่โดนว่าวชิปให้นั่นไง
อ่ะโอเคเอาใหม่มาไกลๆเลยอ่ะตัวนี้อ่ะ
โอเค ปั๊บ อ้าวไม่โดนอีกแล้วโอ้โหอุ้ยเกือบไม่ตาย
สงสัยมันอยู่ใต้ต้นไม้มั้งเอาใหม่เอาใหม่มาไกลๆเลยตรงนี้
อ่ะ
ฮึบ
หวานเดือนปีปราบ
นี่
นี่นี่เต็มหน้าเฮ้ยผมได้มาแล้ว
ชาร์จ creeper
เฮ้ยเฮ้ยระเบิดกูเลยระเบิดกูเลยนี่
รีบหนี ว้า
โอ้โหเฮ้ยเห็นหัวผมไหมครับ
โอเค
นี่
ฮะ
มัน drop หัวผมไหม
มันไม่ drop หัวคนนี่ไม่ใช่เหรอ
อ๋อ drop หัวพวกซอมบี้ใช่ไหมครับ
เออจะ drop หัวซอมบี้หัวอะไรพวกนั้น
เอา get เลย
เอาละเต้ตอนนี้กูก็เห็น bug
ใช่
อะไรบางอย่างมัน เห็น bug อะไรบางอย่างป่ะ
<laughs> บินไปบินมา
มันมี สามง่ามตีศูนย์บินไปบินมาอยู่
ใช่
พี่ว่าเกมมัน bug ไม่ไหวแล้วเนี่ย
ไม่ไหวแล้ว นี่ ตู
เออ ฟ้าผ่าด้วยโคตรโหด
เออ
เอาล่ะ เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้คงมีเท่านี้ก่อนแล้วกันเนาะพาเต้มาดู
ใช่ครับ
1.13 นะครับ
อ๋อจะไป
เต้น่าจะได้พอรู้เรื่อง 1.13 บ้างเนาะ
ใช่แล้วสุดยอดมากครับอัปเดตใหม่นี้ก็อย่าลืมไปติดตามช่องพี่ทูด้วยนะกดติดตามช่องผมด้วยนะครับโอเคเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบายเจอกันครับ
ขอบคุณครับ สวัสดีครับ